นอนขอบฟ้า เรื่องรองทาบทองอำไพ ใสสด งามตา คือฟ้าใหม่ ใกล้มา นำมวลธาตุเป็นไทย อาบด้วยแสง เสรี พระรา ดอนธรรม ฟุ้งเฟื่อง ประจำ งามล้ำกว่าก่อนใคร ชีพสดใส เรื่องเรือง แดงลุกขึ้นเถิดแดงลุกขึ้นเถิดทุกชั้นชนไทย ชนผู้รักชาติรักความเป็นไทยจงสา มัคคี แดงลุกขึ้นเถิดแดงลุกขึ้นเถิดทุกชั้นชนไทย พร้อมใจกันก้าวตรงไป สู่ไทยเสรี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกัน ในประเด็นที่เป็นที่กล่าวขวัญทั่วไป แล้วก็มีการตั้งคำถามมายังแกนนำ อดีตแกนนำคนเสื้อแดง จะเรียกว่าอะไร อดีตแกนนำนปช แล้วก็กลุ่มคนเสื้อแดงต่างๆเนี่ย มีคำถาม ก็คือประเด็นว่า เป็นคำถามคำตอบเรื่องของคนเสื้อแดงกับพรรคการเมือง ก็แปลว่ามันจะมีคำถามเยอะ คำถามแรก นะคะเดนต้องขออภัยก็คือเริ่มต้นด้วย เรื่องของ พรรคเพื่อไทย ก็มีคนตั้งคำถามว่า ทำไมพรรคเพื่อไทยจึงต้อง เรียกหาคนเสื้อแดง และ ตั้งครอบครัวเพื่อไทย เพื่อจะตอบคำถามนี้ดิฉันก็อยากจะให้ข้อมูล ประกอบ เพราะเราอยู่บนต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ข้อมูลประกอบนั่นก็คือว่า เมื่อเอาตัวเลข การเลือกตั้งเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย เอามาเปรียบเทียบกัน เราจะเห็นเลยว่าพรรคเพื่อไทยในอดีตนั้นเนี่ย ที่ได้ที่นั่ง สองร้อยสี่ ที่นั่งนั้นน่ะ คะแนนเสียงซึ่งเราถือว่า Popular Vote ก็เอามาจากตอนนั้นยังใช้บัตร สองใบ ก็คือคะแนนเสียงสำหรับ Party List สิบห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คะแนน คิดเป็น สี่สิบแปดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบแปดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แปลว่าเกือบครึ่งหนึ่ง เกือบครึ่งหนึ่งของทั้งหมดนะเพราะมันเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ผู้มาโหวต นะคะแนนสมบูรณ์คือ สามสิบสองล้านห้า แล้วได้ สิบห้าล้านเจ็ด ก็เป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หันมาดูในปี ล่าสุดในการเลือกตั้งครั้งล่าสุด ผู้มาเลือกตั้งคะแนนสมบูรณ์ สามสิบห้าล้านห้า ก็คือมีคนเลือกตั้งเพิ่มมาอีก สามล้าน เพื่อไทย นะได้คะแนน เจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหก คะแนนคิดเป็น ยี่สิบสอง จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ หายไป นะ หายไปตั้ง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือหายไปเกินครึ่ง แล้วเมื่อเรามาลองดูคะแนนที่หายไป ปรากฏว่า เรามาบวกอย่าลืมว่าคะแนนเดิมเนี่ยเพื่อไทยเคยได้ สิบห้าล้านเจ็ดแสน สิบห้าจุดเจ็ด แล้วพอมาดูคะแนนใหม่เนี่ยนะฮะ เราเอามารวม คืออย่าลืมว่าตอนนั้นเนี่ย มันแยกกันเป็นสองปีก คืออ่าประชาธิปัตย์ก็ได้ประมาณ สิบเอ็ดล้าน สิบเอ็ดจุดสี่สาม ล้าน ที่เหลือนอกนั้นก็เป็นล้านเศษ ล้านเศษ มันก็แบ่งเป็นสองขั้ว นะขั้วประชาธิปัตย์กับขั้วเพื่อไทย เราก็อนุมานคร่าวๆว่าฝ่ายประชาธิปไตยก็ประมาณครึ่งหนึ่ง ฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็แตกเป็น ประชาธิปัตย์กับพรรคอื่นๆรวมกัน ดังนั้น จะเรียกว่าแลนสไลด์ก็ได้ เพราะว่าได้คะแนน Popular Vote มากขนาดนั้น นั่นแปลว่าเขาก็จะได้ปาร์ตี้ลิสต์เยอะ เมื่อบวกกับคะแนนเขตอีก นะ ก็ได้ บัญชีปาร์ตี้ลิสต์ถึง หกสิบเอ็ด ที่นั่ง นะ หกสิบเอ็ด ที่นั่งตอนนั้นเนี่ย มัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เสียงจากปาร์ตี้ลิสต์ ก็ได้เกือบครึ่งหนึ่งเลย นะเพราะนั้นพอรวมกับคะแนนเขตด้วย นะคะแนนเขตด้วยอีก อ่า สองร้อยสี่ ที่นั่ง มันก็เป็นคะแนนที่จะเรียกว่าเกือบเป็นแลนสไลด์ก็ได้ แต่นั่นเป็นในปี ห้าสี่ พอมาปี หกสอง เนี่ย มันมีพรรค เกิดขึ้นหลายพรรค อนาคตใหม่เสรีรวมไทยประชาชาติเพื่อชาติเศรษฐกิจใหม่เน้นนับเศรษฐกิจใหม่มารวมอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะเพราะเน้นเชื่อว่าคนที่เลือกเลือกเพราะคุณมิ่งขวัญ ซึ่งคุณมิ่งขวัญแสดงตัวว่าชัดเจนว่าไม่เอา การสืบทอดอำนาจ นะดังนั้นก็เลยทำให้เศรษฐกิจใหม่ก็ได้คะแนนอยู่ จำนวนหนึ่ง รวมแล้วเพื่อไทยได้เจ็ดล้านแปด อนาคตใหม่ได้หกล้านสาม อนาคตใหม่คะแนนเนี่ยเกือบใกล้เคียงกันนะในขณะที่เพื่อไทยได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อนาคตใหม่ได้ สิบเจ็ดจุดแปด ที่เหลือก็เป็นพรรคเล็กพรรคน้อยรวมกันแล้วทั้งหมด สิบหกล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันแปดสิบสอง คะแนนเสียงจาก สามสิบห้าล้านห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก คะแนนเสียงพูดง่ายๆว่าฝ่ายประชาธิปไตย ได้คะแนนเสียงเนี่ย สี่สิบหกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้บัตรใบเดียว ซึ่งมันก็อาจจะไปขึ้นกับสสเขตด้วย ดังนั้นเราจึงพบว่าพปชรได้คะแนนมาก เพราะว่าเขา ได้ตัวสสเขตไปจากทั้ง เพื่อไทยและประชาธิปัตย์ นะ แล้วก็คะแนนก็ไปรวมอยู่ที่เขา เรียกว่าค่อนข้างเยอะ นะพลังประชารัฐได้ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ Popular Vote เลยด้วยซ้ำ เพราะนั้นถ้าเรามาวิเคราะห์ ง่ายๆนะจาก สิบห้าล้านเจ็ดมา เจ็ดล้านแปดเนี่ยที่หายไปเนี่ย หายไปก็เกือบจะพอๆกับเอาพรรคในกลุ่มประชาธิปไตยมาบวกกันทั้งหมด นะซึ่งก็ได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อก่อนถ้าพรรคเพื่อไทยเดี่ยวๆเนี่ยได้ สี่สิบแปด จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าแม้จะรวม New Voter แล้วเนี่ย เสียงของฝ่ายประชาธิปไตย จากเพื่อไทยพรรคเดียว สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็ รวมกันแล้วได้แค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะก็ไม่ถึงครึ่งดีแล้วเมื่อแตก เป็นพรรคเล็กพรรคน้อยเศรษฐกิจใหม่ก็ถูกดึงไป และรวมทั้งกลเม็ด กลยุทธ์ของกกต.ในการคิดคะแนน นะดังนั้น ความได้เปรียบ นะรวมทั้งรัฐธรรมนูญด้วยนะก็เป็นของฝั่ง ฝ่ายที่ สนับสนุนการสืบทอดอำนาจ เอาละเราจะไม่พูดเรื่องการเมืองขั้วอื่น มาพูดในเฉพาะพรรคเพื่อไทย นั้นก็ต้องการจะเอาตัวเลขนี้มาเพื่อตอบคำถามว่าพรรคเพื่อไทย ฝ่ายยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย ก็ต้องการเรียกคะแนนเดิม ที่เคยได้ตั้ง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ voter นะหรือคิดเป็นเสียงก็ เอ่อเป็นเสียงตั้ง สิบห้าล้านเจ็ด แล้วมาเหลือ เจ็ดล้านแปดอ่ะ โอเคคุณจะกลายเป็นว่ามีแตกแบงค์ย่อยหรืออะไรก็ตาม ก็คือต้องการตัวเลขเก่ากลับคืนมา แต่ในทัศนะดิฉันพรรคเพื่อไทยต้องทำมากกว่านั้น เพราะว่าต้องคำนึงถึง New Voter เพราะว่าที่อนาคตใหม่ได้หกล้านกว่า มันอาจจะไม่ใช่เป็นคนเสื้อแดงทั้งหมด อาจจะเป็น New Voter จำนวนหนึ่ง New Voter สามล้าน ในสามล้านอาจจะเลือกอนาคตใหม่ สองล้านหรือสองล้านกว่าก็ได้ ดังนั้นหมายความว่าหกล้านกว่าที่อนาคตใหม่ได้ครั้งนี้เนี่ย อาจจะเป็นคนเสื้อแดงสักสี่ล้านก็ได้ และเป็น New Voter อีกสองล้านสามก็ได้ ใครจะไปรู้เพราะว่าเราไม่ลงลึกแต่นี่เป็นการประเมิน ดังนั้นยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยที่สำคัญ จึงต้องการเรียกคะแนนกลับแล้วบอกว่าไม่มีการแตกแบงค์ ไม่มีพรรค ที่ไปไปตั้งพรรคย่อย แต่เด่นว่าพรรค ประชาชาติ ก็ คงจะ ไม่ได้กลับ มารวมกันอยู่ ดังนั้น พรรคประชาชาติหรือแม้กระทั่งพรรคเสรีรวมไทย ก็ยัง ดำรงอยู่ในฐานะ กลุ่มของพรรคฝ่ายประชาธิปไตย มันซึ่งนี่คือความเป็นจริงนะพรรคอนาคตใหม่ในฐานะพรรคก้าวไกลก็ดำรงอยู่ ดังนั้นความเป็นจริงก็คือว่า ยังไงเนี่ย เสียงที่เคยสนับสนุนเพื่อไทย และ New Voter มันจะไม่ได้รวมศูนย์ไปอยู่ที่พรรคเพื่อไทยแล้ว เพราะนั้นยุทธศาสตร์ของครอบครัวเพื่อไทยและพยายาม เรียกเสื้อแดงให้คืนกลับมาเนี่ย ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ อาจจะเรียกได้ว่าจำเป็น ในความคิดของพรรคเพื่อไทยแต่ว่าจะได้ผลหรือเปล่าอันนี้ต้องดูกันต่อไป เพราะว่า คนเสื้อแดงก็ เดี๋ยวฉันจะพูดใน คำถามซึ่งจะมีต่อ เรื่องของคนเสื้อแดงแต่นี้ต้องการตอบว่า ทำไมพรรคเพื่อไทย ต้องเรียกหาคนเสื้อแดง ทำไมพรรคเพื่อไทยต้องมีครอบครัวเพื่อไทยก็เพื่อที่จะดูแลมวลชน คนเสื้อแดงประมาณนั้น เดิม องค์กรนปชนะก็เป็นองค์กรมวลชนคนเสื้อแดง เรื่องของคนเสื้อแดงซึ่งเราจะไปพูดต่ออีกทีก็คือ ส่วนใหญ่ส่วนมากเนี่ยในเมื่อมีพรรคเดียว เวลาเลือกตั้ง นะไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงอิสระ หรือเสื้อแดงของนปช ในยุคนั้น ก็ต้องเลือกพรรคเพื่อไทยหมด แม้อาจจะไม่ถูกใจสสในพื้นที่อาจจะไม่ชอบ นโยบายอันนั้นอันนี้อะไรก็ตามแต่มีพรรคเดียวอะ แต่เมื่อพอมาปีหกสองมีพรรคใหม่เกิดขึ้นเร้าใจ แล้วก็อาจจะในพื้นที่อาจจะถูกจริตกัน ด้วยนะหรือรวมทั้ง ถูกจริตกับคนเสื้อแดง จำนวนหนึ่ง ดังนั้น เดนคิดว่า ทั้งคนเสื้อแดงและ New Voter จะเป็นกำลัง สำคัญหนึ่ง ของพรรคอนาคตใหม่ มันไม่ใช่มีแต่คนเสื้อแดงอย่างเดียว นะมันต้องคิดถึงคน generation ใหม่และ New Voter ด้วย นะฮะ อันนี้นี่ก็เป็นเดนก็คิดว่า น่าจะเป็นคำตอบว่า มันเป็นความจำเป็นที่พรรคเพื่อไทยเขาคง ต้องการที่จะ เขาใช้คำพูดแลนสไลด์เดนพูดเนี่ยพูดในฐานะคนนอกนะอย่าไปเหมาเอาว่าเดนอยู่พรรคใด นะเพราะว่าแต่ในแต่ไรเดนก็ ไม่ได้สังกัดพรรคใด อาจจะมีคนบอกอ้าวหมอเหวงอยู่พรรคนั้นพรรคนี้หมอเหวงก็ส่วนหมอเหวงนะเออ นะเพราะว่าเรื่องของส่วนตัวเรื่องของครอบครัว กับเรื่องอุดมการณ์การเมืองและการต่อสู้ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหมดนะเพราะนั้นอยากให้เข้าใจ แล้วก็ในฐานะที่เป็นอดีตประธานนปชเนี่ยนั้นก็ชัดเจนในการพยายามพัฒนา ในเรื่องของคนเสื้อแดง ให้ สามารถที่จะ มีวิธีคิดวิธีทำงานของตัวเองได้ นะทั้งในทางทฤษฎีและการปฏิบัติเพราะนั้นอุดมการณ์ทางการเมือง และก็หลักการ และแนวทาง ของประชาชนที่ก้าวหน้าก็ถูกบรรจุอยู่ในโรงเรียนการเมืองมาตลอดนะฮะเพราะนั้นเดียนก็ มีความยินดีที่คิดว่าปัจจุบันที่การที่คนเสื้อแดงมีความคิดของตัวเอง แล้วก็สามารถตัดสินใจอะไรได้โดยไม่ต้องมีแกนนำ ก็เป็นผลสำเร็จส่วนหนึ่ง ที่เราได้ทำงาน เพื่อสร้าง แกนนำสร้างผู้ปฏิบัติงานและก็สร้างมวลชน ฝ่ายประชาธิปไตยที่มีคุณภาพนะฮะก็ถือโอกาสนะฮะ พูดซะหน่อยหนึ่งก็คงไม่พูดบ่อยหรอกนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นคำถามที่หนึ่ง ดิฉันก็คงจะถามตอบไม่ได้หลายคำถาม ก็จะเลือกคำถามที่สอง ก็คือเป็นคำถามเกี่ยวกับคนเสื้อแดง ปัจจุบันนี้มีคนเสื้อแดงอยู่จริง เป็นจำนวนสักเท่าไหร่ นะเป็นจำนวนสักเท่าไหร่ก็คงจะตอบสั้นๆดิฉันคิดว่า ถ้าดูฐาน นะเราไม่สามารถวัดได้ไม่ใช่ว่าเราไปวัดจำนวนบัตรนปช หรือวัดจำนวนคนใส่เสื้อ นิยามของคนเสื้อแดง ที่เรียกว่าอ่อนที่สุดคือผู้รักประชาธิปไตย รักความเป็นธรรม ถ้ามีสองอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นคนเสื้อแดงได้ แต่ว่าคนเสื้อแดงนั้นเนี่ย มากกว่านั้น นะฮะเสื้อแดงที่เข้มข้นก็จะเป็นเสื้อแดงที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตย และต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศ ให้เป็น ประชาธิปไตยที่ประชาชน มีอำนาจอธิปไตยจริง อยู่ในมือของประชาชน องค์กรสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะนิติบัญญัติ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรบริหารหรือตุลาการ ต้องมาจาก การเห็นชอบของประชาชน บางอย่างอาจจะเป็นโดยอ้อมก็ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ต้องถือว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน อย่างนี้ก็คือแดงแท้ นะไม่ใช่รักแล้วก็อาจจะไม่ทำอะไร แต่ว่าแดงที่เข้มข้นไปอีกก็คือเข้าร่วมการต่อสู้ เพื่อให้ได้อุดมการณ์ดังที่ว่านี้ นั่นคือที่สำคัญก็คือต่อต้านการทำรัฐประหาร ต่อต้านเผด็จการอำนาจนิยม และกระทั่งเผด็จการจารีตนิยม เข้าร่วมการต่อสู้อันนี้นี่เรียกว่าแดงแดงเข้มข้นสุดๆจริงๆดังนั้นเนี่ยนะฮะ ให้เข้าใจว่านี่คือคนเสื้อแดง เพราะนั้นมันก็จะมีเฉดตั้งแต่แดงจัดแดงเข้มข้นไปจนกระทั่งถึงแดงอ่อนๆหรือชมพูเข้มก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ย พรรคการเมืองก็ต้องเข้าใจ แล้วถามว่ามีจำนวนเท่าไหร่ เราไม่สามารถที่จะมาลงทะเบียนแล้วเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่ลงทะเบียนไม่ได้นะ เพราะนั้นเนี่ยอยากจะบอกบางคนนะที่ไปลงทะเบียนเป็นครอบครัวโน้นครอบครัวนี้เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าอาจจะไป สนับสนุนพรรคใดจริง นะเพราะว่าจะมีลักษณะที่เรียกว่ารักฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมด บางคนก็รักพี่เสียดายน้อง นะหรือบางคนก็ว่ากันเป็นพื้นที่พื้นที่ นะเพราะว่า สำหรับดิฉัน ตั้งแต่ต้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ เราก็ให้ความเห็นว่า บนพื้นฐานความเป็นจริง คนเสื้อแดงเนี่ย เราจะไปบอกว่า ให้คุณ อยู่กับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองเดียวเนี่ยไม่ได้ มันต้องขึ้นกับความเป็นจริงและความเป็นจริงมันก็บอกแล้วรอบที่แล้วเนี่ย เขาเลือกอนาคตใหม่กันจำนวนหนึ่ง ในทัศนะเดียนไม่ต่ำกว่าสี่ล้าน จากหกล้านสาม ไม่ต่ำกว่า อาจจะห้าล้านก็ได้แต่ต้องเหลือให้ New Voter ด้วย สามล้านเนี่ย New Voter สามล้านอาจจะเทมาหมดก็ได้ นะ ก็นี่คือความเป็นจริงแล้วก็มีคนไปเลือกพรรคเพื่อชาติสี่แสนกว่าประชาชาติสี่แสนแปดหนึ่งอะไรเงี้ย นี่คือความเป็นจริง ถามว่า จะไปบังคับใครได้ไหมบังคับไม่ได้ แกนนำก็บังคับไม่ได้ พรรคการเมืองยิ่งบังคับไม่ได้ใหญ่เลย มันต้องขึ้นอยู่กับพรรคการเมืองนั้นเนี่ย นำเสนอ ในเชิงอุดมการณ์ทางการเมือง ในเชิงนโยบาย ตรงกับความต้องการของคนเสื้อแดงหรือเปล่า และอย่างที่เดียนบอกเสื้อแดงมันก็มีเฉดอะนะแดงเข้มข้นแดงอ่อนๆชมพูเข้ม อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอาจจะแกว่งได้ นะแต่แดงเข้มข้นเนี่ย เขาก็ต้องมีอุดมการณ์ชัดถ้าพรรคการเมืองไม่ตรงกับ ความคิดเขา เขาก็เลือกพรรคที่ สอดคล้องกับความคิดเขาเพราะเขามีทางเลือก มันไม่เหมือนเมื่อก่อนมันมีพรรคเดียว นะมันก็มีทางเลือกซึ่งเดนถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาในระบอบประชาธิปไตยในประเทศตะวันตกคุณพรรคฝ่ายซ้ายก็มีเฉด นะตั้งแต่พรรคคอมมิวนิสต์พรรคสังคมนิยม พรรคสังคมประชาธิปไตยพรรคสังคมประชาธิปไตยแบบอ่อนๆกลางๆอะไรเงี้ยพรรคเป็นกลางแบบซ้ายนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะเขามีหมดมีพรรคฝ่ายขวาแบบใกล้กลางนะอันนี้นี่ก็คือพัฒนาการของพรรคการเมือง และก็พัฒนาการของประชาชน ซึ่ง บางส่วนเนี่ยอาจจะแกว่ง เปลี่ยนแปลงพรรคได้ นะแต่ว่าเขามีทางเลือกมากขึ้นจำนวนล่ะมีจำนวนเท่าไหร่ แดน อาศัยสองตัวเลข ตัวเลขหนึ่งก็คือตัวเลขของการออกเสียงประชามติ เวลาที่มีรัฐธรรมนูญของฝ่ายรัฐประหาร ในทัศนะของแดงแดงเข้มเนี่ย และแดงสู้เนี่ย ไม่ต่ำกว่าสิบล้าน เมื่อ โหวตไม่เอารัฐธรรมนูญห้าสิบก็สิบล้านประมาณสิบล้าน ไม่เอารัฐธรรมนูญหกสิบก็ประมาณสิบล้าน แน่นอนมันดูตัวเลขดูเหมือนคงที่แต่สถานการณ์เนี่ย มันบีบคั้นในปีหกสิบมากกว่าปีห้าสิบมาก กลุ่มแกนนำเสื้อแดง ต่างๆเนี่ยถูกล็อกตัวหมดเลย นะประชาชนถูกล็อกตัวเป็นจำนวนมากมันก็อาจจะคล้ายกับพม่า เวลาประชามติรัฐธรรมนูญนั้นนะ ฝ่ายสืบทอดอำนาจ ฝ่ายทำรัฐประหาร เขียนรัฐธรรมนูญมาแล้วชนะประชามติ เพราะว่าถูกบล็อก ด้วยอำนาจในปีหกสิบหนักกว่าปีห้าสิบด้วย แต่ว่าขณะนั้นคนก็ยังออกไป เรียกว่า สิบล้าน นะนี่เป็นตัวเลขขั้นต่ำท่ามกลางการ บีบคั้นที่รุนแรงและกระแส ตกต่ำ ที่สุด นะนี่ก็คือสิบล้านในทัศนะดิฉันคนที่รักประชาธิปไตย รักความยุติธรรมและต้องการต่อสู้ให้ถูกต้องเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสิบล้าน อีกฐานหนึ่งก็คือดูตัวเลข ของการเลือกตั้ง ผู้ ครั้งที่แล้ว ในตอนปีห้าสี่ เราจะเห็นว่า ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งถ้าเป็นตัวเลขกลมๆก็ สิบห้าล้านเจ็ด และไม่ไปพูดถึง สิบเก้า ล้านในยุคก่อน เอาปีห้าสี่ นะก็คือในช่วงสิบปี นะสิบปีที่แล้ว นะ ก็คือ สิบห้าจุดเจ็ด ล้าน มีพรรคเดียว มาตอนนี้มีหลายพรรค นะก็รวมแล้วก็เมื่อกี้ที่เรียนเรียนอยู่ก็คือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบหกล้านสี่แสน ก็ยังใกล้เคียงกันทั้งที่มี New Voter มากขึ้น ก็แปลว่ากระแสต่างๆอาจจะทำให้คนเสื้อแดงซึ่งมีลักษณะเป็นฐานพรรคการเมือง เป็นฐานพรรคการเมืองนะ เปลี่ยนพรรค อาจจะ ไปตามสส และนี่เป็นครั้งแรก เมื่อตอนปีห้าสี่ใครที่เปลี่ยนไปตอนช่วงปีห้าสอง พูดง่ายๆว่าจากพรรคเพื่อไทยแล้วแล้วไปไปพรรคใหม่เนี่ยสอบตกกันหมดเลย แล้วก็ คนที่เป็นสสหน้าใหม่ สอบได้ แต่ว่ามาตอนปีหกสองเนี่ย ปรากฏในการเลือกตั้งมีคนของ อดีตสสพรรคเพื่อไทย นะและรวมทั้งอดีตสสประชาธิปัตย์ซึ่งก็พังไป คนของอดีตสสเพื่อไทยไปอยู่พรรคพลังประชารัฐพปชรก็ยังสอบได้ ดังนั้นก็แปลว่าสส เขาก็มีฐานเสียงของเขาจำนวนหนึ่ง และก็อาจจะเป็นแดงแบบชมพูอ่อน นะอาจจะถูก กล่อมแบบไหนก็ตามเนี่ย ก็มีการย้ายไป นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อรวมๆกันตัวเลขก็ยัง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นจาก สี่สิบแปด มาเป็น สี่สิบหก หรือตัวเลขคนเนี่ย สิบหกล้านสี่ เราไม่อาจจะไม่ได้เรียกว่าเขาเป็นเสื้อแดงทั้งหมดโดยเฉพาะคนรุ่นหลัง สิบหกล้านเนี่ย ก็มีทั้งคนเสื้อแดง มีทั้งคนที่รักพรรค เพื่อไทย รักครอบครัวชินวัตร นะแล้วก็ มี New Generation คือมันมีเสื้อแดง เฉดแดงเข้ม อยู่ยังอยู่ในนี้เพราะมันมีหลายพรรค แล้วก็ เสื้อแดงที่เฉดแดงอ่อนแต่ว่า เรียกว่าติดอยู่กับสสก็ยังยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยได้จำนวนหนึ่ง แล้วก็อาจจะเป็นไปด้วยว่า มีคนอาจจะบอกว่า พรรคเพื่อไทยอาจจะแตกแบงค์หลายใบก็ทำให้คะแนนน้อยแค่นี้แต่ถึงน้อยยังไงฝ่ายประชาธิปไตยเขาไม่เลือกอีก อีกซีกหนึ่งแน่นอน เพราะนั้นตัวเลข สิบหกล้าน กับตัวเลขสิบล้าน ในทัศนะดิฉันเนี่ยพอจะอนุมานได้ว่าเป็นตัวเลขของฝ่ายประชาธิปไตย ความหวังของดิฉันก็คือ New Generation ตอนนั้นเนี่ยมันได้มา New Generation สามล้านดิฉันไม่ทราบว่าเลือกตั้งครั้งใหม่ก็ไม่น่าจะ น้อยกว่าเดิม ในทัศนะของดิฉัน ยิ่งนานวัน New Voter จะเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ทั้งหมดเลย ก็นี่ไงเวลาเป็นของประชาชน และนี่ไงที่ คำถามที่หนึ่งที่บอกว่าต้องตามหาคนเสื้อแดง เพราะว่าถ้านิยามของคนเสื้อแดง เป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อความยุติธรรม New Generation ก็เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นก็เรียกอาจจะพูดว่า จะเป็นคนเสื้อแดงยุคก่อน หรือเป็นคนรุ่นใหม่ ล้วนแต่มีหัวใจ เดียวกัน ก็คือเป็นหัวใจที่ว่า ต้องคืนอำนาจให้เป็นของประชาชน ในระบอบประชาธิปไตยในประเทศนี้ อำนาจธิปไตยต้องเป็นของประชาชนนี่คือหัวใจเดียวกันกับคนเสื้อแดงเขาอาจจะแก่ แต่ว่าเขาก็มีความหวังว่าคนรุ่นใหม่ก็เป็นหัวใจแบบนี้ มันมีแต่ฝ่าย จารีตนิยมอำนาจนิยม นะก็คือ อยากจะขยาย ก็จะขยายได้ในปริมณฑลเดิมยกตัวอย่างเช่น ฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์ก็เสียคะแนนเสียงไปให้พปชร ชั้นใด ทางฝ่ายเพื่อไทยก็อาจจะเสียคะแนนเสียงไปให้อนาคตใหม่ ดังนั้นก็อาจจะเป็นคำถามที่สามซึ่งเรียนจะพูดสั้นๆที่สุดว่าคนเสื้อแดงเนี่ยจะเลือกพรรคไหนเพราะอะไร มันก็ขึ้นอยู่กับเฉดอย่างที่เรียนว่า คนเสื้อแดงจะเลือก ก็ต้องเลือกพรรคที่สอดคล้องกับอุดมการณ์ คนเสื้อแดงจะไม่เลือกพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยม และพรรคที่สนับสนุนรัฐประหาร สืบทอดอำนาจ เอาดังนั้นพรรคในฝ่ายประชาธิปไตยที่เหลือ ก็จะต้องแสดงออก ถึง นะ แนวทางนโยบายและอุดมการณ์ของพรรคที่สอดคล้อง กับคนเสื้อแดงที่มีอุดมการณ์แล้วก็ คนรุ่นใหม่ ซึ่ง เข้าใจได้ ว่าแนวคิดเสรีนิยมแนวคิดที่ต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมแนวคิดที่ต่อสู้เพื่ออำนาจเป็นของประชาชน แนวคิดที่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศนี่แหละคือแนวคิดของคนเสื้อแดงและคนรุ่นใหม่ดังนั้นมันอยู่ที่พรรคการเมือง ว่าคุณจะสามารถ จะรีโนเวทบ้านคุณ หรือ รีโนเวทบ้านคุณให้มันดูดีกับมี ประเภทที่เขามีบ้านใหม่ รีโนเวทบ้านเก่าให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน หรือสอดคล้องกับความต้องการกับ เจ้าบ้าน ถ้ารีรีโนเวทแล้วก็ทำให้เกิดสอดคล้องกับความต้องการประชาชนนั้นก็คิดว่าการเรียกเสียงคืน ให้มา เห็นดีเห็นงามด้วยเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูง แต่ถ้าหากว่า มีพรรคการเมือง อื่น เขาทำได้ดีกว่า สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน มากกว่าเพราะว่า ประชาชนนั้นเนี่ย ถ้าเราพูดเล่นๆเนี่ยก็คือแบบเหมือนนกคือต้องการกินอาหาร และต้องการบิน ไม่ต้องการกรง และต้องการร้องเพลงด้วยค่ะ